สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงรายสัปดาห์เช่นเดิมนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ เจ็ดวันนี้ของคุณจะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบให้สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ Judgment ค่ะ ใบที่สองค่ะ Death ค่ะ ใบที่สามค่ะ สองไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้าของคุณนั้น สิ่งที่คุณจะเจอเจอก็คือ คุณอาจจะมีในเรื่องของการงานนะคะสำหรับคนที่อยู่ในวัยทำงาน อาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศ หรือเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ได้นะคะ ซึ่งการทำงานของคุณนั้น สิ่งที่คุณทำอยู่ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ อีกทั้งสองไม้เท้านะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าในการทำงานของคุณนั้น ในช่วงเจ็ดวันนี้นะคะ จะมีคนที่เป็นคู่หูนะคะ ช่วยทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จค่ะ แต่ถ้าใครที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ และเรียนในด้านของต่างประเทศ หรือเทคโนโลยีหรือภาษานะคะ ต้องบอกว่าคุณจะทำมันออกมาได้ดี แล้วอาจจะมีผลของการงานหรือการมีผลของผลงานนะคะ ที่สู่ที่ทำออกมาแล้ว เป็นที่ประจักษ์ให้คนได้เห็นผลงานคุณ ให้คนได้เห็นความสามารถของคุณนะคะ ซึ่งคุณก็จะมีคนที่เป็นคู่หูคอยช่วยเหลือคุณนะคะ หรือทำงานร่วมกันนะคะ ทำให้ผลงานชิ้นนี้โดดเด่น แล้วก็เป็นที่จับตามองค่ะ ก็ขอให้คนวันจันทร์ทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจขั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ